ครับ สวัสดีครับกับซ่องเกษตรพอเพียงเด้อครับ ครับกับคลิปนี้ก็ สิพามาเบิ่ง นาที่ บ่ปล่อยน้ำออกนี่ครับ คือข้าวมันเต็มเม็ดแล้วครับนี่นี่นี่ นี่ครับข้าวเต็มเม็ดแล้วแล้วเราบ่ปล่อยน้ำออก มันสิมีผลเสียหยังบ่ครับ มันมีอยู่แล้วครับ หนึ่งคือ ผลเสียแรกคือต้นข้าวนี่ มันบ่แข็งแรงครับ มันมันสิทนลมลมแหน่บ่ได้ ถ้าเกิดมีลมจั่งซี้เนี่ยครับลม ไอ้กลางกลางเดือน ไอ้เดือนอิหยังนะครับ เดือนพฤศจิกาเนาะครับลมกลางกลางเดือนพฤศจิกานี่มันสิเริ่มมีลมนะครับ ก็เป็นแบบนี้ซุปีอยู่แล้ว มันก็สิเฮ็ดให้ล้มครับนี่นี่สังเกตเบิ่งมันมีข้าวเอ้ยมีน้ำครับ มีน้ำอยู่น้ำแล้วบ่แม่นตื้นๆนะครับ นี่น้ำท่วมหัวเข่าเรา มันก็เฮ็ดให้ ต้นข้าวบ่แข็งแรงครับ มันก็ เอนไปเอนมาได้ มันต้นข้าวมันอ่อนเนาะครับ มันบ่แข็งมันก็ล้ม นี่ครับ ก็ ข้อเสียส่วนใหญ่ข้อเสียสิมีหลายกว่าข้อดีข้อดีแต่ คันข้าวขนาดนี้เราก็บ่จำเป็นต้องเอาไว้เนาะครับน้ำ คันข้าวมันจนเม็ดมันกลมแล้วบ่จำเป็นต้องเอาไว้คือปล่อยถิ้มเลยนะครับ ก็อย่าเอาไว้ ก็มันก็มีข้อดีหลายอย่างครับที่ปล่อยน้ำถิ้ม โอ้ลมแรงครับลมลมแรงลมแรงมื้อนี้ ครับข้อดีก็คือ รถเกี่ยวเขาก็ ลงได้เนาะครับถ้าเกิดปล่อยน้ำถิ้ม นี่ครับ แล้วคราวนี้ก็ต้นข้าวเราก็สิแข็งแข็งแรงครับ แข็งแรงแล้วคราวนี้ต้นบ่อ่อน นี่ครับ แต่เรื่องบ่ต้องไปย้านครับ ถ้าเกิดข้าวเม็ดต้องให้เม็ดข้าวมันกลมก่อนนะครับ ถ้าเม็ดข้าวมันกลมปุ๊บ มันยังเขียวๆจั่งซี้ครับปล่อยเลยครับปล่อยให้น้ำมันแห้งเลยครับ โอเคครับก็คลิปนี้ก็พามาเบิ่งส่ำนี้ล่ะครับข้าว บ่ได้ปล่อยน้ำออกมีผลเสียหยังบ่ นี่ครับก็ คลิปหน้าสิเฮ็ดคลิปอิหยังก็กดติดตามไว้เด้อครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์ให้แหน่ครับ คลิปนี้ก็ขอจบแค่เพียงส่ำนี้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ